สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปด ห้าแปดสอง เก้าห้าแปด แปดแปดห้า เก้าแปดหก จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเด้อ สำหรับบ่าย หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ หนึ่งห้าสี่ แปดหนึ่งห้า หนึ่งสี่สอง หกแปดสอง นะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ สำหรับ วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะ อย่าลืมบ่ายเช้า บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปังนะ วันศุกร์แล้วเนาะ โชคดีค่ะ แตกสามตัวเด้อ